สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงแรกค่ะของมื้อวันที่ 23 นะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทาง2อย่างคือเก่าเด้อค่ะ พี่น้องคะ ปู่แล้วมีความฝันมาฝากพร้อมนะคะ พี่น้องเอาแนวทางนะคะแรกนี้นะคะ ของปู่วัดป่าอุดรค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม ๆ กันค่ะ ปู่คะกราบนมัสการค่ะ
เอาเจริญพร
ค่ะปู่คะ
โอ้ที่ได้เลขเพี้ยนบ้านเนาะ
ค่ะปู่
เม็ดเดียวนี่ก็เลย
ค่ะ
สูงมันศูนย์มันเตะออกมาแห้งมันเอาถิ่มแล้วยังเอาไปใส่อยู่ปูก็เลย
ค่ะ
<coughs> มันก็เลยบ่ได้หันหัวให้แต่ว่าปู่ก็บอกหันหัวอยู่ดิในความเว้าเลย
ค่ะ
ปู่ก็ว่า9 9262เด้อซั่นแม่นนั่นก็เลยซั่นเนาะหันหัวเก้าแต่ว่าเก้าปู่ก็บอกแต่ใดแหละเนาะ
ค่ะ
เก้ากับหกมันตัวเดียวกัน
ค่ะ
มันก็มาตรงๆเลยตัวล่ะ62ก็เลยลาง
ค่ะปู่ค่ะ
ก็มีผู้ใดนำอยู่
เออ
FC เพิ่นก็ได้นำอยู่
ค่ะ
ว่าได้ฉันกาแฟให้ดอกเพิ่นก็โอนมาให้นั่นอยู่
ค่ะปู่ค่ะ
เขาเจ้าโอนมา คนสองคนอยู่ เขาเจ้าก็ได้นำอยู่ได้นำนี่ล่ะได้ที่ทำกูบอกนะเพิ่นเอฟมินผู้เพิ่นบ่ได้บอกเขียนลงมานี่
ค่ะ
โทรเว้ากันเนาะ
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้เบิ่งตัวเลขนำผู้ก็ว่ามัน บอกทางเอฟในไลน์แล้วนะ
ค่ะ
ในไลน์ผู้ใดอั่นส่งให้ผู้ใดผู้ก็บอกว่า6กับ9ตัวเดียวกันเด้อซั่นเนาะ
ค่ะ
เขาเจ้าก็เลยได้นำนี่ล่ะ
ค่ะ
หันหัวไว้มันก็หันหัวลงมันก็ตรงๆเลยบ่ได้กลับพร้อมบัดนี้
ค่ะปู่
62เต็มเป๊ะเลยลางพร้อม2ตัวบัดนี้แท้เพิ่นให้เลข2ตัวเพิ่นบ่ได้ให้3ตัวเพิ่นเอา0ออก
ค่ะ
ใบเก่าออกมานำบ่ล่ะ
บ่ได้เอามาค่ะ
บ่เป็นหยังเอาอัน ใหม่นี่เนาะ
ค่ะ
ผู้ขอเพิ่นมื้อเช้านี่ล่ะ ผู้ขอยามื้อเช้านี่ล่ะนี่ก็ได้เพิ่น แต่ว่ามัน เอาขึ้นใน FC เพิ่นเบิ่งนำแหน่เด้อ
ค่ะ
ตัวอันตัวที่ถูกมันเป็นแบบมืดๆแหมมันบ่ชัดปานใดนะแต่ว่าชัด8ชัดอยู่
ค่ะ
เลข8ชัดอยู่
ค่ะปู่ค่ะ
แต่ว่าตามสายตาผู้เห็นผู้ก็ว่ามันตัวนี้ล่ะ นี่ล่ะตัวอันขึ้นที่แรก
ค่ะ
เป็น487นี่ล่ะ
ค่ะ
ผู้ที่วงให้ยักคู่เนาะ
ค่ะปู่
ตามสายตาผู้อันนั่นเห็นก็เลย เพราะว่าอันนี้เป็นอันใต้เป็นเลขฝัน
โอ้อะไร
อันใต้นี่ปู่ฝันเด้อ
ค่ะ
ปู่สิบอกความฝันสู่ฟัง
จ้าผู้คะ
อันนี้เป็นจับออกเนาะนี่เนาะจับออกจากเลขธูปเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเลขฝันนี่
ค่ะ
ปู่ ฝันว่าคือจังเป็นฆราวาสนี่ล่ะ
ค่ะ
ไปดำนา ไปดำนากับแม่ออก
ค่ะ
ไปดำนากับแม่ออก ปู่ก็เลย มันตีสามตัวปู่มันขึ้นน้ำหกแล้วนะ
ค่ะปู่ค่ะ
ปู่ก็เลยตีว่าเป็นหก น้ำ ไม่ออกปู่ก็เลยตีเป็นสี่
ค่ะ
หน้าปู่ก็เลยตีเป็นหนึ่งสินะขันมาสามตัวเนาะ แต่ขันมาสองตัวก็จะเป็น6 4ไปจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ขันเป็นนั่นก็5 4ไปหรือมาตัวเก่ามาตัวเก่าบ่ เลขรัฐบาลไหม
ค่ะปู่
แต่ว่านี่สิลงสองวันที่ซะ เพราะว่ามันมีความฝันนำแม่เพราะว่าเลขฝันปู่โดยมากมันจะเข้ารัฐบาลนะ
เดี๋ยวเขาน่าจะเขียนให้อีกแผ่นหนึงก็ได้ดอกครับ
เพราะว่าอัน ฝันปู่ว่าเงินก็น้องเคยเอาเมียสองคนเห็นบ่
ค่ะ
มันก็ไปเข้ารัฐบาลเห็นบ่4554เนาะ
ค่ะ
เอาเมียสองคนกันเป็นผู้ที่สามตัวก็สิเป็น2 254กับ544นะ
ค่ะ
ปู่ได้ว่าอยู่ก็เลยเอ้าเขียนแต่544นี่ล่ะสะดอกก็เลยมันก็เลยเข้า5445ออกจับออกที่นั่นนะ
ค่ะปู่ค่ะ
มันก็เลยเข้าตัว454เป็นตัวกลับเนาะ
ค่ะ
เป็นรัฐบาลก็เลย ปู่มั่นใจปู่ก็สิว่าตัวนี้ล่ะเลขโลกฝัน
ค่ะ
เป็นนี่นะ
ค่ะปู่ค่ะ
อันนี้เป็นเลขฝันปู่มั่นใจปู่ก็ว่าตัวนี้ปู่ว่าปู่ขึ้นน้ำหกแล้วนี่ก็เลย นี่เป็นเลขฝันปู่ว่าสิมา641บ่เงินคือ64เนี่ยสองตัวตัดออกแล้วเนาะ
ค่ะ
41ก็นั่นพิจารณาเอา FC ก็เลย เอาก็นั่นเอามันมีสองอย่างอ่ะนะเอาใส่กัน
ค่ะ
พอเลขธูปก็นี่ล่ะปู่เห็นเม็ดเดียวเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็ เป็นตัว7กับ1ตัวเดียวกัน
ค่ะ
อันนี้ก็จับออกให้เนาะ
ค่ะ
มันก็เลขธูปมันเป็นเลขเม็ดเดียวแหละนี่เลขธูป
ค่ะปู่
ตัวนี้เขียนบอกคนนั้นไม่เลขธูป เขียนเป็นธูปอันนี้ฝันมันสองอย่าง
ค่ะ
เอาใส่กัน อาจารย์นั้นเขาก็ พิจารณาเบิ่งเพราะว่าโดยมาความฝันปู่มันจะไป รัฐบาล พอปู่ฝันบางหันไปรัฐบาลนะฝันเห็นน้องเคยมีเมียสองคน
ค่ะปู่ ค่ะปู่
ก็มีเลข ฝันกับเลขกัน ธูปสองอย่าง
ค่ะ
แต่ว่าหวดก้อนนี่ก็เขาเต็มๆนี่หรอกว่าโอ้หวดอันที่4-5เนาะมาออกนำกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใหม่เปลี่ยนบ้านก็เขาเต็มๆอยู่
ค่ะ
เนี่ย FC เพิ่นก็พิจารณาเบิ่ง เพราะมันก็ เข้าอยู่เข้าบนเข้าล่างบ่ล่ะที่ปู่นั่งรถไปก็เลยเนาะ
ค่ะปู่
ปู่นั่งรถไปอัน พุ่นไหม
หนองคาย
นั่งไปหนองคายแม่นะมันก็เข้าเต็มๆอยู่
ค่ะปู่ค่ะ
37ก็ ซุ่มน้องชายเขาก็ได้น้ำลายอยู่ลอตเตอรี่ก็เลย
ค่ะ
มันก็เพิ่นเป็นผู้ขายพร้อมมันก็เอาไว้หมดตัว
ค่ะ
37ไหมมันก็มาตรงๆเลย
ค่ะ ค่ะ
งวดก่อนก็ยังออกอยู่ทะเบียนรถคันนั้นอีกไหมมันเป็นเลข4ตัวมันมี3378ไหม
ค่ะปู่
มาออกสองงวดเหรอ ออกคันเดียวน่ะแต่ว่าที่งวดผู้นั่งไปมันเป็นว่าเขา37บัดนี้งวดจะไปเมื่อวันที่15เนาะไปวันที่15ได้อัดอยู่ทั้งรถเนี่ยตอนแอดมินโทรไปเอาน่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะปู่ ค่ะ
นั่งอัดอยู่ทั้งรถเลยผู้ก็ว่าผู้นั่งคันไหนออกคันนั้นเด้อว่าซั่นกัน
ค่ะ
รุ่นมากกันว้ายลางกับ37กับคนเฮ่บึ้มรถแล้วผู้เขาเจ้าตาม
ค่ะปู่
พอเป็นสองเที่ยแล้วผู้นั่งงวดนั้นก็นั่งไปชั้นเขาเพี้ยนอยู่ ของปู่ครูบาเพิ่นสิสิกนะ
ค่ะ
วันนั้นก็นั่งไปชั้นเพี้ยนก็ว้ายออก ตรงๆคือนั้นก็งวดนั้น62มันออกทั้ง3ตัวได้งวดนั้น
ค่ะปู่
แต่มันเขาเป็นตัวโตดงวดนั้นออกทั้ง3ตัว แต่งวดนี้มันออก2ตัว37แต่ว่าเขาล่างพร้อม
ค่ะปู่ค่ะ
เป็นรัฐบาลก็ถือว่าเขาอยู่เขาทั้ง54ทั้ง37เนาะ
ค่ะ
เขาบนเขาล่างอยู่
ค่ะปู่
เอา ผู้สิอวยพรให้เด้อ
ค่ะปู่
เพราะว่าก็สิมีเท่านี้ล่ะเพราะว่าผู้กับ แล้วก็รอเบิ่งความฝันอีกทีนึงอีกก็เลยอาจารย์มาแลงกันเอดมินแต่เก่าเอดมินมาเอานี่มันก็
ค่ะ
กันเรียกเขาก็ฝันดีนึงทีนะ
ค่ะปู่
อันนี้ป้าเขาว่าหยังก็ ผู้ก็ที่บอกอีกทีนึงเนาะ
ค่ะ
เอา ไอ้มีโชคมีหมานทั้ง FC เอดมินเด้อ
ค่ะปู่
เอาเฮงๆปังๆมื้ออื่นก็วันที่24เนาะ
ค่ะ
เอาไปเปลี่ยนบ้านก่อน
ค่ะ
<coughs> จะจับเงินแสนเงินล้านมื้อแลงมื้ออื่นก็เลยมื้ออื่นบ่มื้อแลงมื้ออื่น
ค่ะ
จับเงินแสนเงินล้านสู่ผู้ทุกคนทั้ง FC เอดมิน
ค่ะปู่
พากันมีโชคมีหมานสู่ผู้ทุกคนในวิทย์วิทย์ศิลป์น้ำปูสู่ผู้ทุกคนเด้อ
ค่ะปู่ขอบคุณค่ะ
เอาเฮงๆปังๆให้เขาทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
เอาเจริญพร
กราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะชุดนี้ปู่เราให้ไว้เป็น2อย่างเนาะค่ะพี่น้องคะเป็นแนวทางรัฐบาลพร้อมเป็นข้ามโขงมืออื่นนำแต่ก็เลยเขียนให้เป็น2แผ่นนะพี่น้องตัวเลขตัวเดียวกันนะคะแนวทางตัวเดียวกันนะคะพี่น้องคะเลขธูปนะคะ487นะคะ487ผู้ลอกกันไว้481นะคะตา2ตัว81 87 48นะคะเน้น487ค่ะ ส่วนความฝันของปู่ค่ะ 641นะคะพี่น้องเด้อ641นะคะเน้น641นะคะแล้วก็มี2ตัว64กับ54นะคะพี่น้องคะ บัดนี้แนวทางของปู่ค่ะมื้อวันที่21เนาะพี่น้องเนาะปู่ละจุดธูปได้092 092นะคะ บ่ได้กลับหัวเก่าลงมาเป็น6เนาะค่ะพี่น้องก็เลยบ่เข้านะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าก็มี FC บางท่านเนาะปู่เราก็ส่งเข้าไปในไลน์ว่าอย่าลืมว่า9กับ6ตัวเดียวกันเขาเจ้าพากันกลับเขาเจ้าก็ได้อยู่ดีค่ะพี่น้องเอาพี่น้องอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางแรกนี้นะคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบบุญขอบคุณแนวทาง จาก ปู่วัดป่าอุดรนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะแล้วก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะพี่น้องเอาไปพ้อกันใหม่กับในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ